สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตแล้วก็มีการพูดถึงไปอย่างมากนะครับนั่นคืออุตสาหกรรม Robotic และก็ Humandroid นะพูดง่ายๆว่าเป็นการนำหุ่นยนต์เนี่ยมาใช้งานนะครับทั้งในบ้านเรือนทั่วไปแล้วก็ในทั้งในเรื่องของการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับตอนนี้เราก็เริ่มที่จะได้ยินข่าวที่บริษัทต่างๆเนี่ยครับมีการพัฒนาตัว Humandroid ออกมาทำงานมากขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วอุตสาหกรรมเนี่ยครับมันจะมีโอกาสเติบโตอย่างไรแล้วก็จะมีการใช้งานจริงได้เมื่อไหร่นะครับ โดยที่ตัวบทวิเคราะห์เนี่ยครับผมก็เอามาจากทาง ARK Big Idea 2025 นะก็เป็นสำนักวิจัยทางด้านเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ด้านการลงทุนนะที่เขาก็มีการทำบทวิเคราะห์เกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตของอุตสาหกรรมที่เป็นพวก disruptive tech หรือว่าอุตสาหกรรมที่มันมีโอกาสที่จะมาเปลี่ยนโลกเนี่ยก็คือมีการทำกันมาอย่างทุกปีอยู่แล้วนะก็ขอยกเอาในส่วนของ Robotic แล้วก็ Humandroid เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้จะเติบโตอย่างไรแล้วก็เราจะวางแผนการใช้ชีวิตการลงทุนอย่างไรต่อไปนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังเนื้อหากันใครที่เข้ามาฟังแล้วก็รบกวนนะครับช่วยกันกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Ricco ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดกับคอนเทนต์ทางด้านการลงทุนแล้วก็เทคโนโลยีที่ต้องติดตามแล้วก็จับตานะครับแล้วก็สามารถแชร์คอนเทนต์นี้ออกไปให้กับคนอื่นๆได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยแล้วกันสำหรับในหน้าแรกนะครับทาง ARK นะครับก็มีการตีออกมาเลยครับว่าถ้าเกิดเราเอาตัวหุ่นยนต์เนี่ยมาช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เอามาใช้งาน ภายในบ้านเนี่ยครับก็ มีการยกตัวอย่างหุ่นยนต์เฉพาะทางนะครับที่เอามาทำงานพวกงานในบ้านต่างๆเช่นเขาก็มีการเปรียบเทียบกับเครื่องซักผ้านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทีนี้เขาก็มีการเปรียบเทียบกับการใช้งานแรงงานคนอะไรเงี้ยครับ คนอาจจะใช้ กำลังชั่วโมงนะครับในการทำพวกซักผ้าอะไรพวกนี้ครับที่14ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเกิดใช้พวกหุ่นยนต์ Humandroid เนี่ยครับก็จะสามารถลดเวลาไปได้นะครับ 87% ก็คือเหลืออยู่แค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ นอกจากการใช้งานภายในบ้านแล้วเนี่ยยังมีการเอาหุ่นยนต์ Humandroid เนี่ยครับเอามาใช้ในการผลิตอุตสาหกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่นการผลิตรถยนต์เนี่ย ถ้าเกิดมีการใช้แรงงานมนุษย์เนี่ยครับในการผลิตรถยนต์ในสายงานประกอบเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ12ชั่วโมงนะแต่ว่าถ้าเกิดใช้หุ่น Humandroid เนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่ 1.5 ชั่วโมงนะครับสามารถ ประหยัดเวลาลงไปได้ใน 88% นะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบเลยครับว่าถ้าเกิดมีการเอาหุ่นยนต์เนี่ยครับมาใช้ในการสั่งซื้อจนถึงการจัดส่งจากคลังสินค้าของ Amazon เนี่ยผ่านทางหุ่นยนต์ Kiva ของที่ทาง Amazon เนี่ยครับ ถ้าเกิดมีการใช้แรงงานมนุษย์เนี่ยจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ย70นาทีแต่ถ้าเอาหุ่นยนต์มาใช้งานเนี่ยครับจะลดเวลาเหลือเพียงแค่15นาทีก็คือระยะเวลาเนี่ยลดลงถึง 78% ทีเดียวนี่ก็เป็นการนำมาเปรียบเทียบครับว่าตัวหุ่นยนต์ Humandroid เนี่ยจะสามารถลดระยะเวลาการทำงานเมื่อเทียบกับมนุษย์ได้อย่างไรนั่นเองสำหรับในหน้านี้นะครับทาง ARK Invest เนี่ยก็มีการประเมินนะว่าตัว Humandroid เนี่ยครับจะมีโอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ทั่วโลกเนี่ยมากกว่า 26 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดมีการเอาไปเปรียบเทียบกับหุ่นยนต์ที่มีการใช้งานในบ้านเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับการใช้งานของที่เป็นมนุษย์ที่เป็นแม่บ้านทั่วไปนะครับถ้าเกิดมีการเอา Humandroid มาใช้เนี่ยครับ ก็จะสามารถเข้ามาทดแทนมนุษย์ได้ก็คือมันจะมีการทำงานเพิ่มเติมได้อีก 2.3 ชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับ เมื่อเทียบกับจำนวน ประชากรวัยทำงานนะครับ 2.8 พันล้านคนทั่วโลกนะครับ เมื่อเทียบกับค่าแรงเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับที่ 12 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อคำนวณแล้วเนี่ยครับตัวหุ่นยนต์ Humandroid เนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้เกิดขึ้นเนี่ยครับ 13 ล้านล้านดอลลาร์นะครับถ้าเกิดเอาหุ่นยนต์เนี่ยมาทำงานแทนที่มนุษย์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำงานในบ้านทั่วไปนะครับทีนี้เรามาดูหุ่นยนต์ในภาคการผลิตนะครับที่เป็นกราฟิกทางขวามือเนี่ยครับ ทาง ARK เนี่ยก็มีการคาดการณ์ครับว่าตัว GDP ภาคการผลิตทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณเนี่ย32 ล้านล้านดอลลาร์นะครับในปี 2030 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนนะก็มีการเอา Humandroid เนี่ยมาใช้งานนะครับอัตราส่วน 10% 20% จนถึง 50% นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาตัวค่าเฉลี่ยเนี่ยครับก็มีโอกาสนะครับว่าที่ หุ่นยนต์ Humandroid นะครับในภาคการผลิตเนี่ย จะสามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทนะที่มีการผลิตตัวหุ่นยนต์พวกนี้ครับอยู่ที่ 13 ล้านล้านดอลลาร์นะครับอันนี้เป็นการคำนวณจากค่าเฉลี่ยนะครับในตารางนี้นะครับก็สรุปได้เลยครับว่า มันมีโอกาสนะครับที่จะเกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับถ้าเกิดมีการพัฒนาตัว Humandroid ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเอามาใช้งานภายในบ้านหรือว่าเอามาใช้งานในการผลิตเนี่ยครับก็จะมีรายได้เกิดขึ้นเนี่ยครับจากอุตสาหกรรมนี้เนี่ย26 ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียวส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของ Humandroid Robot ต่างๆนะที่ตอนนี้มันก็มีการเกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายบริษัทเทคนะที่เขามีการพัฒนาตัวหุ่นยนต์ Humandroid นี้ขึ้นมานะครับ เราอาจจะคุ้นเคยมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น Optimus ของทาง Tesla นะครับเพราะทาง Elon Musk เนี่ยเขาก็มีการสาธิตอยู่บ่อยครั้งนะก็สังเกตได้ครับว่าตัว รูปร่างหน้าตารูปแบบการผลิตเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกันนะก็พยายามที่จะทำออกมาเนี่ยให้มันเหมือนกับมนุษย์มากที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้มันดูโดดเด่นแตกต่างอะไรพวกนี้นะครับก็ ต่อไปเนี่ยเราจะได้เห็นหุ่นยนต์เหล่านี้นะครับมาทำงานอยู่ภายในบ้านเราก็เป็นไปได้นะสำหรับในตัวกราฟิกเนี่ยครับใจความสำคัญที่เขาพยายามจะอธิบายเนี่ยก็คือความนิยมหรือว่าอัตราการเติบโตนะครับของการนำหุ่นยนต์ Humandroid ออกมาใช้เนี่ยครับมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อมี2ปัจจัยหลักนะก็คือเมื่อต้นทุนการผลิตลดลงแล้วก็ความสามารถในการผลิตเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นนะครับก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดราคาหุ่นยนต์เนี่ยมันไม่ได้แพงมากแล้วก็ราคาเนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้นะครับการลงทุนในหุ่น Humandroid เนี่ยมันก็จะมีการเติบโตขึ้นแล้วก็จะเริ่มจะเรียกว่าถึงจุดคุ้มทุนเมื่อเทียบกับการคุ้มค่าในการที่จะไปจ้างแรงงานมนุษย์นะครับ ตรงนี้มีการพิจารณาเลยครับว่าต้นทุนของการจ้างแรงงานเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นในระยะยาวไม่ว่า อัตราค่าจ้างต้องเพิ่มขึ้นสวัสดิการต่างๆอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดทางหุ่นยนต์เนี่ยมันแสดงเห็นนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยต้นทุนการสร้างหุ่นยนต์เมื่อมาใช้งานเนี่ยมันถูกลงนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานแทนที่คนเนี่ยมันมากขึ้นตรงเนี้ยmass adoption นะครับของการที่เอาหุ่นยนต์ Humandroid มาใช้งานเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ เอามาใช้ในการประกอบการตัดสินใจ อนาคตได้นะว่าถ้าเกิดเราจะเริ่มไปลงทุนในบริษัทที่มันมีการผลิต Humandroid เนี่ยช่วงแรกๆก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับกับการที่ต้องแบกต้นทุนในการสร้างหรือว่าถ้าเกิดการใช้งานเนี่ยมันขยายแพร่หลายมากยิ่งขึ้นเนี่ยต้นทุนการผลิตต่อหน่วยเนี่ยครับมันก็จะลดลงไปด้วยนั่นเองในส่วนของกราฟิกเนี่ยทาง ARK Invest เนี่ยก็จะมีการพยายามจะไปเจาะลึกนะครับว่าแล้วถ้าเกิดตัวหุ่นยนต์ Humandroid เนี่ยจะมาใช้งานภายในบ้านเนี่ยมันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนั้นก็เห็นนะครับก็มีตั้งแต่ล้างจานนะครับ มีการเก็บจานให้เขาเรียบร้อยนะคัดแยกขยะกวาดถูพื้นดูแลพื้นที่ทำงานจัดเก็บอุปกรณ์นะครับ จัดระเบียบบ้านให้เป็นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ จัดการผู้ทำความสะอาดต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็ตัวโฟกัสเนี่ยไปอยู่ที่เรื่องของการล้างจานนะก็อันนี้ไปดูกราฟทางขวามือเนี่ยครับก็จะมีการวิเคราะห์เลยครับว่าต้นทุนการล้างจานประจำปีในอเมริกาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะก็คือเครื่องล้างจานเนี่ยมันมีต้นทุนอยู่ที่ 8,000 ล้านดอลลาร์นะครับ มีการค่าจ้างคนมาล้างจานเนี่ยอยู่ที่ 14,000 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีมูลค่าของเวลาที่ไม่ได้จ่ายในการล้างจานที่บ้านเนี่ยครับอยู่ที่ 246,000 ล้านดอลลาร์นะครับใน ตรงส่วนนี้เนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยครับสามารถที่จะเข้ามาแทนที่ตรงนี้ได้ก็คือมันจะทำให้ ต้นทุนเนี่ยมันถูกลงนะเพราะว่า ถ้าเกิดใช้ หุ่นยนต์เนี่ยครับมาทำงานล้างจานในบ้านในทั่วไปปกติเนี่ยครับมันจะมีโอกาสสร้างรายได้เนี่ย 250,000 ล้านดอลลาร์ในอเมริกานะเพียงแค่ประเทศเดียวเลยนะก็ตอนนี้พยายามจะให้แสดงเห็นครับว่าหุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาแทนที่การทำงานของคนใช้ภายในบ้านได้เลยนะครับต้นทุนถูกลงแล้วก็สามารถประหยัดเวลาลงไปด้วยนะครับสำหรับในหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นการพยายามแสดงครับว่าเมื่อเทียบกับบริษัทขนาดเล็กแล้วก็บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยบริษัทแบบไหนครับที่จะได้ประโยชน์จากการที่นำหุ่น Humandroid เนี่ยมาทำงานมากกว่ากันนะจากการคำนวณนะครับโดย ARK Invest เนี่ยเขาก็มีการ ประเมินนะครับว่า บริษัทขนาดเล็กเนี่ยมีโอกาสนะที่จะได้รับประโยชน์จากการที่เอาตัวหุ่นยนต์ Humandroid เนี่ยเอามาทำงานมากกว่าบริษัทขนาดใหญ่นะเพราะว่าบริษัทขนาดเล็กนี่ก็อาจจะต้องมีการจ้างแรงงานคนค่อนข้างเยอะหน่อยนะแต่เมื่อเทียบกับบริษัทขนาดใหญ่นะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าเกิดว่า Humandroid นะครับสามารถจะเข้าไปอยู่ในบริษัทขนาดเล็กได้เนี่ยก็จะสามารถช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับให้กับบริษัทขนาดเล็กได้มากกว่าบริษัทขนาดใหญ่นั่นเองสำหรับในตัวกราฟิกเนี่ยก็จะมีการอธิบายนะว่า สำหรับคนอเมริกานะครับที่เขาไม่อยากจะทำงานพวกการเกษตรอะไรพวกนี้ก็คือปล่อยให้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาทิ้งร้างไปเนี่ยครับเพราะว่าคนในครอบครัวเนี่ยเขาไม่อยากจะทำงานกันทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการเอาหุ่นยนต์เนี่ยครับเอาเข้ามาทำงานในภาคการเกษตรเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นในครอบครัวนะเพราะจากเดิมเนี่ยที่ไม่มีคน หรือว่าไม่มีแรงงานนะครับที่จะไปทำงานครับในภาคการเกษตรแต่ว่าเราเอาหุ่นยนต์เนี่ยครับเอามาใช้งานเองตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดอุตสาหกรรมที่มันมีรายได้ใหม่เกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันก็ทำให้ GDP เนี่ยครับมันมีโอกาสที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับก็ถือว่าหุ่นยนต์เนี่ยมาทำงานแทนนะครับในอุตสาหกรรมที่มันไม่มีคนอยากจะทำแล้วนะครับอย่างเช่นพวกภาคการเกษตรเป็นต้นก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับสำหรับกราฟิกนี้นะครับก็น่าสนใจเช่นกันนะคือต้องบอกว่าในบทวิเคราะห์เนี่ยครับคือมีการเจาะลึกลงไปที่ตัวเลขของต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆของคนอเมริกันนะครับที่มันอยู่ในระบบเศรษฐกิจนะครับบางทีตัวค่าใช้จ่ายหรือว่าเวลาที่มันเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับเมื่อเอามารวมกันเนี่ยมันก็เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลเลยนะครับที่สามารถที่จะเอาหุ่นยนต์ Humandroid เนี่ยเข้ามาทำงานได้นะครับอย่างเช่นในคำอธิบายของตัวหน้าเนี่ยครับคือเขาแสดงเห็นครับว่ามันจะมีงานบางอย่างนะครับที่มีคนใช้คนก็ไปทำงานแต่ว่ามันเป็นแรงงานที่ไม่ได้ค่าจ้างอะไรเงี้ยเช่นค่าใช้จ่ายในการพวก เตรียมอาหารในการทำความสะอาดเนี่ยครับ มันจะไม่รวมอยู่ในค่าจ้างรายชั่วโมงของคนอเมริกันนะครับตรงนี้เขาก็มีการประเมินนะว่าถ้าเกิดไอ้ตรงการทำงานส่วนนี้ครับที่มันไม่เคยอยู่ในส่วนแบ่งที่มันอยู่ในไม่เคยอยู่ในรายได้เนี่ย มันแล้วเอาหุ่นยนต์ Humandroid เข้าไปทำงานแทนเนี่ยครับมันจะทำให้มีมูลค่า GDP เนี่ยเกิดขึ้นอีก1ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับ เขาแสดงให้เห็นเลยครับว่าผู้บริโภคในอเมริกาเนี่ยคือใช้เวลาในการเตรียมอาหารแล้วก็ทำความสะอาดไป ต่อปีเนี่ยมันทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่มันเสียไปอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดเอา Humandroid เนี่ยเอามาใช้เนี่ยตรงนี้ก็จะเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ตรงนอกจากนี้ก็ยังแสดงให้เห็นถึงต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยของการที่ไปกินอาหารนอกบ้านนะครับเมื่อเทียบกับการทำอาหารที่บ้านด้วยถ้าจะโดยสรุปนะครับก็คือการที่มีหุ่นยนต์ Humandroid Robotic เนี่ยเข้ามาทำงานแทนที่มนุษย์เนี่ยครับ นอกจากมาช่วยในการลดเวลาลดต้นทุนในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือภายในบ้านเนี่ยครับมันจะทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาทำงานแทนที่มนุษย์นะครับในบางช่วงเวลาที่เราไม่ต้องทำงานหรือว่าไม่ได้เงินนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับของบริษัทเทคผู้ที่มีการพัฒนาตัวหุ่นยนต์ Robotic ต่างๆนะครับที่จะเข้ามาทำงานนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วหุ่นยนต์เนี่ยจะเข้ามามีส่วนหนึ่งของระบบอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ใครที่สนใจนะครับในเห็นว่าการเติบโตของอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะมีการขยายตัวไปได้นะครับก็ลองหาหุ้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Robotic ดูนะครับแต่ก็ ต้องหวั่นๆใจไว้นิดหนึ่งนะเพราะว่าแบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยพร้อมที่จะมาทำงานแทนที่มนุษย์ได้ตลอดเวลานะครับถ้าเกิด เราไม่มีความสามารถในการทำงานนี้ก็อาจจะถูกแทนที่โดยมนุษย์ ถูกแทนที่โดยหุ่นยนต์ไปได้นะครับในการที่มาแย่งงานเราอะไรพวกนี้นะครับก็นอกจากจะมีผลดีทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็อาจจะมีผลเสียต่อกลุ่มคนบางกลุ่มด้วยนะครับก็อันนี้ก็ลองไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูแล้วกันนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสรุปนะครับการเติบโตของอุตสาหกรรม Robotic นะครับผ่านทางบทวิเคราะห์ของ ARK Invest Big Idea 2025 นะครับก็เดี๋ยวผมจะมา วิเคราะห์อธิบายแบบอธิบายสั้นๆง่ายๆนะครับให้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันครับว่าตอนนี้พวก disruptive tech อะไรพวกนี้ครับมันมีโอกาสที่จะเข้ามาในระบบเศรษฐกิจแล้วก็เข้ามาในโลกของการลงทุนด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับสามารถที่จะไปกดติดตามนะครับช่อง YouTube ของ Ricco ไว้ได้นะครับแล้วก็ ช่วยกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์แล้วก็สามารถแชร์คอนเทนต์นี้ออกไปให้กับคนอื่นได้เช่นกันนะก็วันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมาพูดคุยถึงเทคโนโลยีอื่นๆนะที่ต้องติดตามนะครับก็ยังไงต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามกันมาแล้วก็เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ